สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นบาดแผลใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกเลยนะคะ สงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ช่วงปี 1939 ถึง 1945
ครับ
เป็นความขัดแย้งที่ใหญ่มากจริงๆ เปลี่ยนโลกไปเลย
ใช่ครับ มีบทเรียนเยอะมากที่เราต้องเรียนรู้กัน และจุดเริ่มต้นจริง ๆ นี่มันมาจากไหนนะครับ
คือต้องย้อนไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งแรกจบเลยครับ ส่วนที่สัญญาแวร์ซายน์นั่นแหละตัวปัญหาหลักเลย
อ๋อ ที่ลงโทษเยอรมนีหนัก ๆ นั่นเหรอครับ
ใช่ครับ ทั้งค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลเลยนะ ลดอาวุธ เสียดินแดนอีก มันแบบว่าบีบเยอรมนีมาก สร้างความรู้สึกเหมือนถูกกดขี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากแก้แค้น
อืม แล้วเหมือนตอนนั้นจะมีองค์การสันนิบาตชาติด้วย แต่ก็เหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เหรอฮะ
ครับ ตั้งใจจะรักษาสันติภาพ แต่เอาเข้าจริงอำนาจไม่พอ สหรัฐก็ไม่ได้เข้าอีกต่างหาก มันเลยมีช่องว่าง
ช่องว่างให้พวกแนวคิดสุดโต่ง หรือว่าผู้นำเผด็จการขึ้นมา
ถูกต้องครับ อย่างเยอรมนีฮิตเลอร์นี่คือใช้จังหวะวิกฤตเศรษฐกิจ คนสิ้นหวังเนี่ยเก่งมาก
ปลุกระดมเก่งนะครับ ด้วยวาทศิลป์ครับ ชาตินิยมสุดขั้วเลย เชื้อชาติอารยันเหนือกว่าใคร แล้วก็ตั้งระบอบนาซีขึ้นมา ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องน่าเศร้าอย่างโฮโลคอสต์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว
โหดร้ายมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ที่เยอรมนีใช่ไหมคะ
ครับ ที่อิตาลีก็มีมุสโสลินี เขาเองก็ไม่พอใจผลสงครามโลกครั้งแรกเหมือนกัน อยากจะฟื้นฟูความยิ่งใหญ่แบบจักรวรรดิโรมัน ก็เลยเกิดเป็นฟาสซิสต์
ส่วนทางเอเชียก็มีญี่ปุ่น
ใช่ ญี่ปุ่นนี่พัฒนาเร็วมากหลังปฏิรูปเมจิ ก็อยากเป็นผู้นำเอเชีย มีแนวคิดวงไพบูลย์แห่งมหาเอเชียบูรพา ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ ปลดปล่อยเอเชียจากตะวันตก
แต่จริงๆ ก็คือการขยายอำนาจตัวเอง
นั่นแหละครับ แล้วก็เริ่มรุกรานจีน อย่างเหตุการณ์ที่นานกิงนี่สะเทือนขวัญมาก
แต่แปลกนะคะ ตอนแรกๆ ชาติอย่างอังกฤษฝรั่งเศสเหมือนจะยอม
ครับ เขาเรียกว่านโยบายประนีประนอม หรือ appeasement หวังว่าให้ให้ไปแล้วฮิตเลอร์จะหยุด
แต่กลายเป็นได้ใจไปใหญ่เลย
ประมาณนั้นครับ ส่วนอเมริกาก็ยังไม่ยุ่งเกี่ยว
จนกระทั่งมันไม่ไหวแล้ววันที่ 1 กันยา 1939
ครับ เยอรมนีบุกโปแลนด์เลย ใช้บลิตสครีกสงครามสายฟ้าแลบ เร็วมาก
นั่นคือจุดเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ แล้วโลกก็แบ่งข้างชัดเจนเลย
ครับ ฝ่ายอักษะก็มีเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่นเป็นหลัก อีกฝ่ายคือสัมพันธมิตร อังกฤษ ฝรั่งเศส และเดี๋ยวโซเวียตกับอเมริกาก็ตามมา
เยอรมนีนี่รุกเร็วมากนะคะ ช่วงแรก ยึดฝรั่งเศสได้ด้วย
ใช่ครับ ภาพฮิตเลอร์ที่หอไอเฟลนี้ดังมาก แต่พอจะบุกอังกฤษในยุทธการบริเตน อันนี้ไม่สำเร็จ อังกฤษต้านไว้ได้
แล้วก็มีจุดที่พลาดครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ครับ คือการหันไปบุกสหภาพโซเวียตนี่แหละ กว้างใหญ่เกินไป แล้วไปแพ้หนัก ๆ ที่สตาลินกราด อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในยุโรปเลย กำลังพลขวัญกำลังใจหายไปเยอะ
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ดึงอเมริกาเข้ามาเต็มตัวเลยคือ
เพิร์ลฮาร์เบอร์ครับ 7 ธันวา 1941 ญี่ปุ่นโจมตีฐานทัพเรือสหรัฐแบบไม่ให้รู้ตัวเลย
อเมริกาเลยประกาศสงครามทันที แล้วญี่ปุ่นก็บุกไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
ครับ สงครามมันก็ยิ่งแรงขึ้นขึ้น แต่ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เริ่มตั้งหลักได้ มีการโต้กลับครั้งสำคัญคือดีเดย์
อ๋อ ยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี
ใช่ครับ เปิดแนวรบที่ 2 ในยุโรปตะวันตก กดดันเยอรมนีหนักเลย แล้วก็เริ่มปลดปล่อยฝรั่งเศส ปลดปล่อยยุโรป
สถานการณ์ในยุโรปก็ค่อยๆ คลี่คลาย อิตาลีแพ้ก่อน
ครับ มุสโสลินีโดนจับ โซเวียตก็บุกไปถึงเบอร์ลิน สุดท้ายฮิตเลอร์ก็ฆ่าตัวตายในหลุมหลบภัย
สงครามในยุโรปก็จบลงตรงนั้น
แต่เอเชียยังไม่จบครับ ในแปซิฟิกนี้รบกันดุเดือดมาก ที่อิโวชิมา โอกินาวา ญี่ปุ่นสู้ตายเลย มีกามิกาเซ่ด้วย
สู้แบบพลีชีพนั้นนะคะ
ครับ แต่สุดท้ายอเมริกาตัดสินใจใช้อาวุธใหม่ ระเบิดปรมาณู
ทิ้งที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ
ใช่ครับ ความเสียหายมันรุนแรงเกินไปจริง ๆ ญี่ปุ่นเลยต้องยอมแพ้แบบไม่มีเงื่อนไข
แล้วประเทศไทยเหรอคะ ในช่วงนั้นเราอยู่ตรงไหน
คือตอนแรกเลยนะครับ เราพยายามจะเป็นกลาง
แต่ญี่ปุ่นก็บุกเข้ามา
ครับ วันที่ 8 ธันวา 41 วันเดียวหลังเพิร์ลฮาร์เบอร์เลย ก็มีการสู้กันนะ อย่างที่ชุมพร วีรกรรมยุวชนทหาร
แต่สุดท้ายรัฐบาลจอมพลปก็ยอม
ครับ ยอมให้ญี่ปุ่นผ่านทาง แล้วก็เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะไป
แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ คือขบวนการเสรีไทย ที่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นหัวเรือใหญ่ เคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่นลับๆ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อ๋อ การมีอยู่ของเสรีไทยนี่เองที่ช่วยเราไว้หลังสงคราม
ใช่เลยครับทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรยอมรับว่าการประกาศสงครามของไทยตอนนั้น ถือเป็นโมฆะเราก็เลยรอดสถานะผู้แพ้สงครามไปได้แบบว่าหวุดหวิดมาก
ถือว่าเป็นการเดินเกมการเมืองที่เก่งมากเลยนะคะ มาดูผลกระทบโดยรวมบ้าง ความสูญเสียนี่มันมหาศาลจริง ๆ
ๆ ครับ ตัวเลขคนตายนี่ประเมินกัน 50-85 ล้านคนเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนด้วยไม่ใช่แค่ทหาร
ยังมีความอดอยากโรคระบาดเมืองพังพินาศอีก บาดแผลทางใจนี่คงไม่ต้องพูดถึง
แน่นอนครับ พอสงครามจบก็ต้องจัดการ มีการพิจารณาคดีอาชญากรสงคราม เยอรมนีถูกแบ่ง ญี่ปุ่นถูกจำกัดกองทัพ แล้วก็อาณานิคมเก่าๆ ก็เริ่มหมดไป
และที่สำคัญคือการก่อตั้งสหประชาชาติหรือ UN
ครับ เรียนรู้จากความล้มเหลวของสันนิบาตชาติก็ตั้ง UN ขึ้นมา ให้มีกลไกที่ เข้มแข็งกว่าเดิม มีคณะมนตรีความมั่นคงอะไรแบบนี้ หวังว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมาก ๆ เลยนะคะ ความสูญเสียครั้งนั้นมันใหญ่หลวงจริง ๆ การมี UN ก็เหมือนเป็นความหวังเนาะ
ครับ แต่ก็นั่นแหละ ธรรมชาติของความขัดแย้งมันก็ยังอยู่กับเรา แค่เปลี่ยนรูปแบบไป
อืม จริงค่ะ
คำถามที่น่าคิดต่อจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือว่า การที่เรามารู้ประวัติศาสตร์แบบนี้ มันช่วยให้เราระวังป้องกันความขัดแย้งในโลกปัจจุบันได้จริงแค่ไหน หรือว่าสงครามครั้งนั้นมันได้เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจโลกไปแบบถาวรจนเรายังเห็นผลกระทบของมันอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า